ตอนนี้เครื่องไทยเวอร์ชวล ฝาแฝดนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องฝาแฝด แฝดคนละฝา เป็นเครื่องโบอิ้งไม่ใช่สิ <laughs> เป็นเครื่อง Airbus A359 นะครับ ของสายการบินไทยเวอร์ชวล กำลังเดินทางจากท่าอากาศยาน เชียงรายแม่ฟ้าหลวง เพื่อไปยังท่าอากาศยานนานาชาติ ดอนเมืองของเรานะครับ ใช้ความเร็วในการเดินทางประมาณ 859.65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสูงที่เราบินกันวันนี้คือ 39,999 ฟุตนะครับ มีกัปตันทีม กัปตันมวล2เครื่อง มีกัปตันอานัท เป็นนักบินผู้ช่วย กัปตันชีต้าเป็น safety pilot ตอนนี้กัปตันทีมทำอะไรเนี่ย จะมาสิงร่างกัปตันมวลเหรอ โอ้โห บินแบบ ใกล้กันขนาดนี้มีที่เดียวครับ ที่ Thai Virtual Pilot ของเรานะ คนอื่นนี่ไม่สามารถทำได้เลยนะเนี่ย มีที่นี่ที่เดียว ชนกันแล้วเฮ้ย โอ้โหบินอะไรวะเนี่ย บินไม่เกรงใจชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะ นี่นะครับ Thai Virtual Pilot คู่แฝดอภินิหาร